ใครที่ต้องการสมาร์ทวอชเอาไปใช้งานในเรื่องของฟีเจอร์นะครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้ถ้าเทียบกับราคาเต็มเลยนะ แปดพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ฟีเจอร์น่าจะแน่นกราฟสุดแล้ว คือให้ฟีเจอร์มาทุกอย่างที่คุณนึกออกและทุกอย่างที่คุณต้องการ หนึ่ง รับสายวางสายได้นะครับ พวกราคา สี่ ห้าพัน ทำไม่ได้นะครับ สอง คือการ stand alone stand alone ด้วยอะไรบ้าง หนึ่ง ละมีระบบบลูทูธในตัวเอง มีการเก็บเพลงในเครื่องได้นะครับ มี GPS ให้ แล้วก็เรื่องของการวัดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือต้องให้มาครบ นั่นคือสามารถ stand alone ได้เลย โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาสมาร์ทโฟน ตัวนี้สามารถทำได้อย่างนั้นด้วย กราบสวัสดีทุกท่านของบ้านนะครับ ก็กลับมาเจออีกครั้งกับการรีวิวสมาร์ทวอชนะครับ จากแบรนด์ Amazfit ตบมือ <laughs> Amazfit มาอีกแล้วนะครับ ก็เป็นนาฬิกาสมาร์ทวอชที่ผมรีวิวบ่อยมากๆนะครับ แล้วก็ในชีวิตประจำวันผมจริงๆเลยนะ ผมใช้ Amazfit อยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นรุ่นที่เน้นถึกเน้นลุยนะครับ ก็คือ Amazfit T-Rex Pro นะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นรุ่น Pro เหมือนกันนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์หลายๆอย่างนี่ผมบอกเลยว่าตัวเขาเนี่ยเป็นนาฬิกาที่เป็นเน้นแบบ Luxury นะครับ เน้นแบบฟีเจอร์ แต่ว่าความถึกความทนฟีเจอร์การออกกำลังกายหรือว่าการกันน้ำอะไรเงี้ย ผมบอกเลยว่าไม่แพ้ Amazfit T-Rex Pro ที่ผมมีอยู่เลยนะครับ รุ่นนี้คือ Amazfit GTR ปรึ้นปรึ้นไม่ใช่ <laughs> เล่นอีกแล้ว Amazfit GTR สาม Pro นะครับ เป็นรุ่นที่ต่อยอดมาจาก GTR สอง GTR รุ่นแรกนะครับ ซึ่งซีรีส์ GTR เนี่ยผมเล่นมาเกือบทุกรุ่นแล้วนะครับ แล้วก็ใน line up ของเขาเนี่ยตัวนี้เรียกว่าเป็นเรือธงของค่ายเลยก็ว่าได้นะครับ เน้นในเรื่องของฟีเจอร์ เน้นในเรื่องของดีไซน์ เน้นในเรื่องของการออกกำลังกาย ใครต้องการสมาร์ทวอชสักตัวหนึ่งที่ผมใช้คำไหนดีเรียกว่าตอบโจทย์ทุกอย่างในชีวิตเท่าที่คุณจะนึกออกดีกว่านะครับ ตัวนี้มีให้คุณเพียบนะครับ สามารถใช้งานตัวเขาเป็น stand alone ก็ได้นะครับ ดาวน์โหลดเพลงเข้าไปใส่ในนี้ก็ได้นะครับ สามารถจะรับสายวางสายจากนาฬิกา หรือว่าพูดคุยกับนาฬิกา หรือว่าจะสั่งงานด้วยเสียงอะไรพวกนี้ Amazfit GTR สาม Pro ตัวนี้สามารถทำให้คุณได้ทุกอย่างเลย ราคาจริงๆของเขาเนี่ยนะครับ ราคาเต็มอยู่ที่ แปดพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็เขาจะมีโปรโมชั่นในวันที่ หก ถึงวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะครับ ลดราคาเหลือ เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบ บาท และทุกออเดอร์นะครับ แถมฟรี Amazfit Smart Scale มูลค่าอีก หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท แถมกลับบ้านไปด้วยนะครับ หน้าตาเขาเนี่ย ถ้าเราดูใกล้ๆเนี่ยนะครับ มันจะเป็นดีไซน์ทรงคล้ายๆกับนาฬิกาคลาสสิกหรือว่านาฬิกาที่เราคุ้นเคยกันอยู่อย่างเช่นพวก Rolex Patek อะไรเงี้ย ก็จะเป็นดีไซน์แบบกลมๆ ตัวเรือนของเขาเนี่ยนะครับ จะเป็นตัวเรือนที่เป็นโลหะแข็งแรงนะครับ แต่ว่าน้ำหนักยังเบาอยู่นะ ตัวเรือนรวมสายเนี่ยจบอยู่ที่ประมาณ สามามสิบห้า กรัมนะครับก็ไม่หนักแล้วก็ไม่เบาจนเกินไปนะครับตามมาตรฐานของสมาร์ทวอทช์ rate ราคาประมาณนี้เลยนะครับวัสดุดีนะครับยางที่ให้มาก็เป็นยางที่เกรดคุณภาพดีมากนะครับคือผมอยากจะบอกว่าสมาร์ทวอทช์เวลาเราซื้อมาเนี่ยแล้วเราลองสวมใส่ดูครับถ้ามันใส่แล้วมันนุ่มแขนหรือว่าแบบไม่เกิดริ้วรอยอะไรพวกนี้ครับแสดงว่าตัวซิลิโคนยางที่เขามาใช้ในการทำเนี่ยถือว่ามีคุณภาพ แล้วก็เป็นเขี้ยวล็อกนะครับซึ่งผมชอบนะตรงด้านหลังเนี่ยนะครับคุณสามารถปรับระดับของการล็อกได้นะครับจะล็อกต้นจะล็อกปลายมี สอง ชิ้นให้เลือกใช้นะครับแล้วก็ตัวเรือนเนี่ยมี สอง สีนะครับก็คือสีดำกับสีน้ำตาลนะครับแล้วแต่ความชอบคนเลย ปุ่มที่ใช้ในการสั่งงานนะครับก็สามารถสั่งงานได้จากปุ่มตรงนี้เลยนะครับก็คือกดตรงนี้เพื่อเข้าโหมดออกกำลังกายด่วนๆก็ได้ด้านล่างนะครับหรือว่าจะกดด้านบนเพื่อเข้าฟีเจอร์ หรือว่าเข้าโหมดการสั่งงานนู่นนั่นนี่รวมถึงตรง dial ตรงนี้ครับสามารถจะหมุนได้ คล้ายๆกับ Apple Watch เลยนะครับเนี่ย Apple Watch หรือว่า Galaxy Watch อะไรเงี้ยก็จะหมุนตรงนี้ได้ อันนี้ก็ดีนะครับเจ๋งดีนะ คือบางอย่างเนี่ยบางทีเราแตะอย่างเงี้ยครับมันมันมีโอกาสที่มันจะแบบเอ้ยไม่ใช่อันนี้เราจะเอาอันข้างล่าง หรือเวลาเราจะ custom ตัว ยู ไอ ของนาฬิกาอะไรเงี้ยก็สามารถจะหมุนสั่งงานได้ง่ายแล้วก็สะดวกแล้วก็ดูแบบดู modern modern หน่อย อันนี้ผมชอบนะ มี dial มาให้ปรับด้วย มีไมค์มีลำโพงอยู่ฝั่งนี้นะครับเห็นได้ชัดเลยนะก็สามารถจะพูดคุยกับเขาได้นะครับรับสายวางสายได้จากตัวเขาเลยเนาะขนาดหน้าจอของ Smart Watch รุ่นนี้เนี่ยนะครับขนาดเขาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ห้า นิ้วนะครับซึ่งถือว่าใหญ่มากนะแล้วก็ความละเอียดของหน้าจอเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะครับตัวนี้หน้าจอของเขาเนี่ยนะครับเป็นแบบ Ultra เอช ดี AMOLED ดังนั้นคุณสามารถใช้งานฟีเจอร์อย่างที่ผมทำตะกี้ก็คือฟีเจอร์ Always on Display ได้อย่างเงี้ยเห็นไหมซึ่งฟีเจอร์ Always on Display เนี่ยนะครับถ้าไม่ใช่หน้าจอแบบ AMOLED มันจะไม่สามารถทำได้ หรือต่อให้ทำได้มันก็จะกินแบตมากๆนะครับความสว่างครับผมอยากจะบอกว่าหน้าจอตัวนี้สว่างสูงมากนะครับ peak สุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน nit สามารถใช้งานกลางแดดได้ครับสามารถใช้งานในที่ร่มได้ สามารถใช้งานในบ้านได้ หรือว่าจะออกกำลังกายจะรับสายวางสายด้านนอก ดูแจ้งเตือนด้านนอก หายห่วง อันนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับจอถือว่าดีมากๆ ถ้าเทียบกับ rate ราคานี้นะผมว่าน่าจะดีเกือบจะที่สุดแล้ว ตัวหน้าปัดนาฬิกานะครับก็สามารถจะกดเปลี่ยนได้จากตรงนี้เลย หรือว่าเราสามารถไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของเอ่อ Amazfit มานะครับชื่อว่าแอปว่า Zepp นะในนั้นเนี่ยคุณก็สามารถดาวน์โหลดหน้าปัดนาฬิกามาใส่มาเปลี่ยนได้อีกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน้านะครับก็แล้วแต่ว่าจะเอาไป custom กัน แต่ว่าสิ่งที่ผมชอบคือว่าตัวหน้าปัดนาฬิกาที่เขาให้มาเนี่ยนะครับมันมักจะมีลูกเล่นเล็กๆ ซ่อนอยู่อย่างตัวเนี้ยโชว์ก้าวโชว์แบตเตอรี่การเผาผลาญอาทิตย์ขึ้นอาทิตย์ตกอะไรเงี้ยเราสามารถ custom ได้จากตรงนี้เลย แล้วแบบมันสวยทุกอันนะครับอย่างเนี้ยผมแตะออกมาใช่ไหมครับแล้วก็แตะคำว่า custom วงแหวนอันแรกเนี่ยนะครับผมจะปรับเป็นออกซิเจนในเลือดก็ได้ หรือจะเป็น พี เอ ไอ ก็ได้ หรือจะเป็นการเผาผลาญแคลอรี่ในวันนี้ก็ได้ หรือจะเป็นระยะทางที่วิ่งได้ การนอนหลับความชื้น คือปรับได้เยอะมากอ่ะผมเอาเป็นการเต้นของหัวใจแล้วกัน ผมมาแตะอีกฝั่งหนึ่งนะครับตรง dial อันที่สองเนี่ยผมสามารถเลือกเป็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ การเผาผลาญแคลอรี่ก็ได้ การนอนหลับของคืนนี้ก็ได้ ความชื้นก็ได้ ด้านล่างก็สามารถ custom ได้อีกนะครับผมจะให้เขาโชว์กราฟเป็น heart rate ก็ได้ หรือจะตั้งเป็นอัตราการนอนหลับของคืนที่ผ่านมาก็ได้ ตัว ยู ไอ ของเขา custom ได้ง่าย แล้วก็ custom ได้เยอะ มากๆ อันนี้ผมใช้คำนี้เลยนะว่า custom ได้เยอะมากๆ หรือถ้าเกิดว่าคุณเบื่อคุณอยากจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาเปลี่ยนก็ได้เช่นเดียวกัน มีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ รูปแบบ ให้เราได้ลองเปลี่ยนให้เราได้ลองเลือกใช้กันดูนะครับ มีทั้งแบบ ยู ไอ สวยๆ มีทั้งแบบอนาล็อก มีทั้งแบบดิจิตอล มีทั้งแบบออกกำลังกาย คือมีให้ปรับเยอะ Always on Display เนี่ยเราก็สามารถจะตั้งค่าได้เช่นเดียวกันว่าแบบเฮ้ยเราอยากได้ Always on Display เป็นแบบไหนนะครับ เราอยากได้ความสว่างแบบไหน ตั้ง auto ไหมอะไรเงี้ยเนี่ยมีทั้งแบบอนาล็อกอนาล็อกหนึ่งอนาล็อกสองหรือเป็นแบบดิจิตอลอย่างเดียวเลยก็ได้อย่างเงี้ยอ่ะผมเลือกอันนี้ก็ได้อ่ะแล้วเดี๋ยวคุณมาลองดูนะว่า Always on Display มันเปลี่ยนไปหรือเปล่าเห็นไหมอ่าอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะไปเซตยังไงนะครับอยู่ที่เราเลยนะ ถัดไปเป็นเรื่องของฟีเจอร์ที่เขาให้มานะครับใครที่ต้องการ smart watch เอาไปใช้งานในเรื่องของฟีเจอร์นะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ถ้าเทียบกับราคาเต็มเลยนะ แปดพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ฟีเจอร์น่าจะแน่นกราฟสุดแล้ว คือให้ฟีเจอร์มาทุกอย่างที่คุณนึกออกและทุกอย่างที่คุณต้องการฟีเจอร์หลักๆที่เราใช้งานกันในสมาร์ทวอทช์ rate ราคาเกือบหมื่นหรือว่า หมื่น บาทมีอะไรบ้าง หนึ่ง รับสายวางสายได้นะครับพวกราคา สี่ ห้าพัน ทำไม่ได้นะครับ สอง คือการ stand alone stand alone ด้วยอะไรบ้าง หนึ่ง ละมีระบบบลูทูธในตัวเอง มีการเก็บเพลงในเครื่องได้นะครับมี GPS ให้แล้วก็เรื่องของการวัดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือต้องให้มาครบนั่นคือสามารถ stand alone ได้เลยโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาสมาร์ทโฟนตัวนี้สามารถทำได้อย่างนั้นด้วย เอาเริ่มจากฟีเจอร์ที่เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันหน่อยละกันว่าแบบเขามีอะไรที่มันเจ๋งๆบ้างนะครับ อันดับแรกเลยคือเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์หรือว่าตัวเซ็นเซอร์ที่เขาใช้ในเรื่องของการวัดอัตราการเต้นของหัวใจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งใน rate ราคานี้นะครับตัวนี้ก็ให้มาเช่นเดียวกัน แล้วก็ในแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยนะครับคุณสามารถไป custom ได้ว่าจะให้เขาทำงานทั้งวัน หรือจะให้ทำงานแค่บางช่วง หรือจะตั้งให้แบบวัดทุกๆ หนึ่ง นาที ห้า นาที สิบ นาที custom ได้หมดนะครับ โดยการที่เราเนี่ยไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาครับ Smart Watch ตัวนี้เขาใช้ Zepp โอ เอส นะครับซึ่งเป็น โอ เอส หรือว่าระบบปฏิบัติการของ Amazfit เองเลย ในเนี้ยเราก็ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้มาครับ ชื่อแอปพลิเคชันว่า Zepp นะครับใช้งานได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะ ถ้าเป็น iOS เนี่ยนะครับจะต้องเป็น iOS สิบสอง ขึ้นมานะครับถ้าเป็น Android ก็เป็น Android เจ็ด ขึ้นมานะ ในหน้าแอปพลิเคชัน Zepp เนี่ยนะครับเราก็สามารถจะ custom ได้นะครับว่าเราจะให้เขาเนี่ยแจ้งเตือนยังไงนะครับมีแอปพลิเคชันไหนบ้างที่ต้องแจ้งเตือนเป็นพิเศษนะครับการวัดการนอนการวัดการอัตราการเต้นของหัวใจ หรือว่าต้องการมาดูกราฟย้อนหลังอะไรเงี้ยเราก็สามารถมาดูได้ผ่านแอปพลิเคชันนี้ คุณสามารถจะไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน หรือว่าดาวน์โหลดฟีเจอร์อื่นๆ ที่คุณอยากได้เนี่ยนะครับจาก store ของเขาเนี่ยเข้ามาสู่ในนาฬิกาของคุณได้นะครับเขาจะมีตัว App Store อยู่อย่างเงี้ยมี Home Connect นะครับเอาไว้ใช้ควบคุม Smart Home ก็ได้นะครับอยากจะวัด บี เอ็ม ไอ ก็ได้หรือว่าบางคนตั้งครรภ์อยู่นะครับเป็นผู้หญิงต้องการเช็คนู่นนั่นนี่ก็สามารถมาดาวน์โหลดได้คือมีหลาย ๆ อย่างให้เราได้เล่นเนี่ยเพียบเลยครับในร้านค้าของเขาก็มีนะครับร้านค้าในความหมายคือดาวน์โหลดตัวหน้าปัดนาฬิกามาใส่ สมมติว่าเราชอบอันไหนสักอันหนึ่งสมมติผมชอบอันนี้ เราอยากเปลี่ยนภาพพื้นหลังเราอยาก custom นั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยเราก็ทำไปทำเสร็จปุ๊บเรากด sync ครับเขาจะเริ่มดาวน์โหลด แล้วก็เริ่ม sync ข้อมูล ดูนะ ประมาณ ห้า วิ นี่คือทำให้ดูกันชัดๆเลยนะ ห้า วิเสร็จเลยครับ หรือว่าเราอยากจะให้การแจ้งเตือนบางอย่าง ไม่ต้องมาแจ้งเตือนในนาฬิกา อย่างเช่นแบบเฮ้ยรำคาญ เอส เอ็ม เอส ว่ะ เราไม่อยากให้ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือน เราให้แจ้งเตือนแค่ Facebook แค่ ไลน์ พอเราก็มาปิดได้ หรือว่าการตรวจสอบสุขภาพ อย่างผมเงี้ย ผมเปิดทุกอย่างเลย ถ้าเกิดคุณลองสังเกตดูนะ การตรวจวัดอัตราการเต้นของหัวใจ การตรวจวัดการนอนหลับ การตรวจวัดความเครียด spo2 หรืออะไรเงี้ยครับ ผมจะเซตเปิดให้หมดเลย คือซื้อมาแล้วไหนๆมันก็ราคาแพงอ่ะ เราก็อยากใช้ให้หมดทุกอย่าง เราก็มาเปิดให้หมดเลย เนี่ย อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบที่สุดคือความถี่ในการตรวจวัดอะครับ เราจะให้เขาตรวจทุกๆ ห้า นาทีก็ได้ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่สุขภาพไม่ค่อยดี หรือว่าถ้าต้องการรู้เฉยๆ รู้คร่าวๆ สามสิบ นาทีตรวจครั้งก็ได้ อันดับแรกที่เราเห็นเลยคือเรื่องของตัว พี เอ ไอ นะครับ พี เอ ไอ ก็คือตัวคล้ายๆกับ เอ ไอ ที่เขาจะมาตรวจวัดตัวเราแล้วก็รวมคะแนนทุกอย่างแล้วก็ให้คะแนนว่าเราเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้าง อย่างเช่นต้องออกกำลังกายเพิ่ม ต้องนอนหลับเพิ่ม ความเครียดต้องน้อยลงอะไรเงี้ย มันก็จะมีคะแนนมาบอกให้ แล้วก็จะมี step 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 ให้เราไล่ขึ้นไปนะครับ ถัดลงมาคืออันนี้ครับที่ผมใช้งานบ่อย การนอนหลับครับ ผมเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องของการนอนหลับตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะครับ ผมต้องนอนเยอะกว่าชาวบ้านเขาเพราะว่าผมหลับลึกน้อยมาก ในเนี้ยเขาจะโชว์หมดเลยเว้ยว่าเราหลับลึกหลับตื้นแค่ไหนนะครับ ในระยะเวลาในการหลับของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เราเข้านอนเมื่อไหร่ เราตื่นเมื่อไหร่ เขาจะโชว์แม้กระทั่งว่าแบบเอ้ยผมตื่นหนึ่งนาทีนะ ตื่นกี่โมงอะไรเงี้ยมันจะโชว์หมดเลย สามารถที่จะเช็คดูตัวอัตราการเต้นของหัวใจก็ได้นะ บางทีแบบเรามีปัญหาเรื่องของหัวใจอย่างนี้ใช่ไหมครับ ช่วงเวลากี่โมงกี่โมงหัวใจเราเป็นยังไงนะครับ เห็นไหม ช่วงที่เราหลับเนี่ยนะครับการเต้นของหัวใจของเราก็จะก็จะเบาบางใช่ไหมพอเราตื่นปุ๊บมันก็จะแบบหัวใจก็จะเต้นเร็วขึ้นอะไรเงี้ยเราก็สามารถมาดูได้ว่าในช่วงระยะเวลานั้นเนี่ยเป็นยังไงเซนเซอร์พวกนี้หรือว่าข้อมูลพวกนี้ครับตัวซอฟต์แวร์สามารถดึงมาใช้กับฟีเจอร์อย่างอื่นได้อย่างเช่นการวัดความเครียดเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าในวันนี้หรือว่าในเมื่อวานเนี่ยเราเครียดไปกี่ครั้งช่วงนอนเนี่ยผมก็จะผ่อนคลายเป็นพิเศษเห็นไหมแต่พอแบบช่วงเวลาปกติปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาปกติแล้วไม่มีความเครียดเลยนะครับชีวิตนี้ <laughs> มีความเครียดปานกลางบ้างนะครับในช่วงช่วงบ่ายกับช่วงเช้าคือช่วงประชุมกับพนักงานอะไรเงี้ยก็จะมีความเครียดโผล่ขึ้นมาบ้างนิดหน่อยคือเขาโชว์ละเอียดมากหรือว่าคุณอยากดูเรื่องของออกซิเจนในเลือดอย่างที่ผมเล่าไปว่าการวัด spo2 หรือว่าวัดออกซิเจนในเลือดเนี่ยนะครับเขาจะทำแบบ auto ถ้าระบบเขาเห็นว่ามันเหมาะสมว่ามันควรจะวัด spo2 เนี่ยนะครับเขาก็จะวัดให้แล้วมันก็จะมาโชว์ในนี้เว้ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะไป sync กับระบบที่เกี่ยวข้องกับการการนอนหลับซะมากกว่านะครับเห็นไหมพอเริ่มนอนหลับปุ๊บเขาจะวัดเลยหรือว่าเวลาเราออกกำลังกายปุ๊บเขาก็จะวัดเลยฟีเจอร์อีกอย่างหนึ่งที่เราใช้งานนอกเหนือจากการวัดการหลับการนอนหัวใจเต้นนั่นนู่นนี่แล้วเนี่ยก็คือเรื่องของการแจ้งเตือนนะครับสมาร์ทวอชเนี่ยถ้ามันราคาแพงๆหน่อยนะครับการแจ้งเตือนเขาจะดีเร็วแล้วก็ไม่ delay ตัวเนี้ยสามารถทำได้อย่างนั้นด้วยก็คือแจ้งเตือนเร็วครับแจ้งเตือนดีไม่ว่าคุณจะใช้งานการโทรใช้งานข้อความอีเมลหรือแอปพลิเคชันไหนๆก็ตามแต่ Facebook ไลน์ อะไรพวกนี้ครับแจ้งเตือนเขาขึ้นหมดคือเร็วมากแล้วก็สามารถเปิดอ่านจากในนี้ได้เลยนะครับรองรับภาษาไทยด้วยนะหรืออีกอันนึงที่ผมใช้บ่อยเหมือนกันก็คือการโทรนะครับสมาร์ทโฟนของผมเนี่ยนะครับผมจะปิดการแจ้งเตือนแบบแบบเงียบไว้นะครับห้ามรบกวนนะพูดง่ายๆนะครับบางทีลูกค้าโทรมาหรือว่าพ่อแม่ญาติพี่น้องโทรมาอะไรเงี้ยผมมักจะไม่ค่อยได้รับโทรศัพท์จะไปเปิดดูอีกทีคือตอนเย็นแล้วบางทีมันก็ไม่ทันนึกออกไหมถ้าเกิดว่าเราอยากรับเราก็กดรับแล้วก็พูดคุยผ่านสมาร์ทวอชได้เลยบางทีมือถือเราอาจจะเสียบชาร์จอยู่ที่โต๊ะทำงานเรา เราอาจจะกำลังไปคุยกับลูกน้องอยู่อาจจะกำลังวางแผนงานอยู่กับอีกแผนกนึงไม่ได้อยู่ใกล้มือถืออะไรเงี้ยครับก็สามารถรับแล้วก็พูดคุยผ่านสมาร์ทวอชได้รวมถึงเขามีฟีเจอร์ที่ถ้าเกิดว่าคุณกำลังปั่นจักรยานอยู่หรือว่าขับมอเตอร์ไซค์อยู่อะไรเงี้ยแล้วมีใครสักคนโทรมามือถืออยู่ในกระเป๋าไม่สะดวกรับคุณสามารถเอาหูฟังบลูทูธของคุณเนี่ยนะครับที่มาเชื่อมต่อกับตัวเขาเนี่ยพูดคุยรับสายเสมือนว่าตัวเขาเนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนได้เลยผมลองเล่นๆดูนะเว้ยแล้วก็ไปเจอฟีเจอร์นี้โดยบังเอิญนะครับถามว่ามีคนใช้ไหมผมว่าน่าจะพอมีบ้างแหละแต่คงไม่ได้เยอะคือตัวนี้อ่านี่ฟีเจอร์การบันทึกเสียงอันนี้ผมชอบชอบตรงที่ว่าบางทีแบบเวลาเราไปคุยงานอะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วเราคุยเรื่องที่มันค่อนข้างซีเรียสแล้วเราไม่ได้พกกระดาษไปเราไม่ได้พกนู่นนั่นนี่ไปอะไรเงี้ยเราเอาเนี่ยเห็นไหม <laughs> มีใครส่งข้อความมาไม่รู้ครับมันก็เด้งขึ้นมาเลยเราก็สามารถจะกดบันทึกบอกลูกค้าว่าเฮ้ยพี่ครับผมขออนุญาตบันทึกเสียงไปหน่อยเนาะเผื่อผมลืมอ่ะเราก็พูดไปพูดไปคุยงานกันไปคุยงานกันมามันก็จะโชว์ขึ้นมาเลยนะครับครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอ่ะลองดูนี้นะ
คุยอะไรก็ตามแต่ที่มันแบบต้องการความแน่นอนต้องการหลักฐานมาช่วยยืนยันบางครั้งตกลงธุรกิจ
มีหลักฐานแล้วปะเออเป็นไงเป็นไงก็ดีนะอันนี้โดยส่วนตัวผมชอบนะครับแต่ว่าอย่าเอาไปใช้ในทางที่ผิดก็พอนะเป็นฟีเจอร์หรือว่าเป็นลูกเล่นที่แบบเขาให้มาแล้วเขาให้มาเยอะมากกว่านี้นะครับคุณลองดูดิใช้งานเป็นรีโมทกล้องก็ได้จับเวลาก็ได้บันทึกเสียงก็ได้บันทึกงานที่ทำก็ได้ค้นหานาฬิกาก็ได้วัดอุณหภูมิก็ได้ตรวจการหายใจก็ได้ประวัติการมีประจำเดือนนะครับหรือว่าแจ้งเตือนประจำเดือนของผู้หญิงอะไรเงี้ยก็ได้หรือว่าวัดความสูงก็ได้เข็มทิศก็มีอาทิตย์ขึ้นอาทิตย์ตกคือดูได้หมดนี่คือฟีเจอร์ที่เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันจริงแล้วมีมากกว่านี้ครับเยอะกว่านี้เล่นได้เพียบเลยแต่พี่จะเล่น <laughs> แต่นี่คือหลักๆที่ผมใช้งานอยู่นะครับทีนี้ฟีเจอร์ที่เกี่ยวข้องกับการออกกำลังกายละหลักๆก็จะเป็นเรื่องของโหมดในการออกกำลังกายที่เยอะขึ้นนะครับมีเรื่องของตัวการกันน้ำกันฝุ่นหรือว่าตัว วี โอ ทู Max อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะเอาเริ่มจากโหมดออกกำลังกายแล้วกันสมาร์ทวอทช์รุ่นนี้เนี่ยนะครับมีโหมดออกกำลังกายมาประมาณนะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบโหมดนะครับแล้วก็มีโหมดอัจฉริยะอีกประมาณแปดโหมดที่จะสามารถ tracking ได้แบบ auto ด้วยนะครับหลักๆที่เราใช้กันอยู่มีอะไรบ้างว่ายน้ำวิ่งตีปิงปองแบดมินตันโยคะปีนเขาหรืออะไรก็ตามแต่ blah blah เท่าที่พี่จะนึกออกเขามีให้เกือบหมดคือในชีวิตผมที่ผมเล่นอยู่เนี่ยนะครับตั้งเตะฟุตบอลตีปิงปองว่ายน้ำวิ่งเดินในร่มอะไรเงี้ยในเนี้ยครอบคลุมชีวิตผมหมดแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบรูปแบบครับและสามารถ tracking GPS ได้เองด้วยโดยที่ไม่ต้องพาสมาร์ทโฟนไปวิ่งกับเราถ้าเรายังจำกันได้นะครับสมาร์ทวอชบางแบรนด์บางรุ่นเวลาไปวิ่งเราต้องการ track GPS จะต้องเอาตัวสมาร์ทโฟนไปด้วยเพราะว่าตัวเขาไม่ได้ built in GPS ไปให้การ built in GPS ไปให้เนี่ยนะครับหนึ่งละมันกินแบตสองมันจะต้องเป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นเพราะนั่นต้องใส่ฮาร์ดแวร์ตัวเป้งๆนะครับแล้วก็มีมูลค่าเนี่ยใส่เข้าไปในตัวเล็กๆแบบนี้ด้วยมันทำยากถ้าไม่ใช่พวกราคาแพงเนี่ยไม่มีเลยนะครับเนี่ยมีมาให้ด้วยข้อดีของการมี GPS คือเวลาเราไปวิ่งด้านนอกสมมุติว่าผมไปวิ่งแถวสวนหลวงแล้วกันวิ่งเสร็จปุ๊บกลับบ้านมามา track ดูว่าเฮ้ยระยะทางจริงๆวัดจาก GPS เนี่ยเราวิ่งไปเท่าไหร่จำนวนก้าวของเราเนี่ยเป็นยังไง pace ตรงไหนที่เราช้า pace ตรงไหนที่เราเร็วหรือว่าเวลามาทำ map เอาไปขิงกับเพื่อนอะไรเงี้ยมันก็สามารถใช้งานได้ตัวเนี้ยสามารถที่จะใส่ว่ายน้ำได้สามารถใส่อาบน้ำได้เพราะเขากันน้ำลึกถึง ห้า เอ ที เอ็ม คือไม่ใช่แค่ว่ายน้ำครับ จริงๆดำน้ำก็ได้ เพราะมันลงลึกไปถึง ห้าสิบ เมตร ห้าสิบ เมตร นี่คือถ้าเกิดว่าเป็นมนุษย์ปกตินี่ผมคิดว่าคงคงไม่มีใครลึกกว่านี้อีกแล้วนะครับ เต็มที่ สิบ เมตร ยี่สิบ เมตร สามสิบ เมตร ก็เก่งแล้ว อันเนี้ย ห้าสิบ เมตร พี่ดำลงไปเลยครับ หรือถ้าเกิดว่าว่ายน้ำเหมือนผมอย่างเงี้ย ว่ายน้ำในสระเล็กๆ ตุ้มตั้มตุ้มตั้มสบาย กับอีกอันหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเราไปวิ่งด้านนอกแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยวิ่งคนเดียวมันเหงา อยากมีคู่แข่ง อยากมีแบบอะไรสักอย่างหนึ่งมาเป็นตัวกระตุ้นอะไรเงี้ยเขาจะมี Visual Packer หรือว่าตัว เอ ไอ เข้ามาช่วยวิ่งเป็นเพื่อนเรา ไม่ให้เราเหงา ไม่ให้เรารู้สึกว่าอ้างว้างโดดเดี่ยว หรือว่าอยากจะแบบขิงกับเพื่อนแต่เป็น เอ ไอ อะไรเงี้ยก็วิ่งแข่งกันเขาจะมีตัวนี้เข้ามาช่วยทำให้เราแบบไม่น่าเบื่อเวลาวิ่งด้วยก็ดีไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะมีตัว วี โอ ทู Max นะครับ ซึ่งไอตัว วี โอ ทู Max เนี่ยมันย่อมาจาก Maximal Oxygen Consumption ถ้าพูดง่ายๆนะครับมันก็คือค่าออกซิเจนที่ร่างกายใช้ในช่วงที่ออกกำลังกายจนเหนื่อยที่สุดถามว่าผมได้ใช้ไหมไม่ได้ใช้นะครับแต่เขามีมาให้คือโหมดในเรื่องของการออกกำลังกายสำหรับผมนะเยอะมาก เรื่องของแบตเตอรี่ตาม spec ที่เขาเคลมมาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้งานทั่วๆไปจะอยู่ได้ สิบสอง วัน ถ้าใช้งานแบบหนักๆจะอยู่ได้ประมาณ หก วัน ผมเนี่ยเอาไปใช้งานมาจะเรียกว่าหนักก็ได้นะ ผมวิ่งเนี่ยสัปดาห์หนึ่งผมวิ่งประมาณสัก สาม วัน สี่ วันนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยสำหรับผมนะอยู่ได้ประมาณ เจ็ด วัน ก็ หนึ่ง อาทิตย์ชาร์จครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผมแล้วไม่แย่เลยครับ ดูดีมากเพราะว่าผมมี Galaxy Watch อยู่ ผมมี Apple Watch อยู่นะครับ พวกนั้นเนี่ยจะต้องชาร์จวันต่อวัน ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณมีไลฟ์สไตล์ที่ชาร์จทุกวันได้ก็ไม่เป็นไร แต่ผมเนี่ยไม่ได้ชอบชาร์จ smart watch เลย เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่แบบเป็น device ที่สองอ่ะ ถ้ามานั่งชาร์จทุกวันอะไรเงี้ยมันก็แบบมันก็หงุดหงิด มันไม่ได้ทำอย่างอื่นกันสำหรับผมนะผมไม่ได้ชอบ smart watch ที่ชาร์จทุกวันนะครับ สิ่งที่ผมประทับใจนะก็คือเรื่องของการมีฟีเจอร์เจ๋งๆ หรือว่าตัวเซ็นเซอร์เจ๋งๆ มาให้เราได้ใช้อย่างเงี้ย อย่างเช่นการรับสายพูดคุยผ่านสมาร์ทวอทช์ถ้าไม่ใช่รุ่นราคาแพงๆ หลักหมื่น ส่วนใหญ่มักจะไม่มีมาให้กัน ตัวเนี้ยให้มา หรือการใช้งานฟีเจอร์ที่ใช้ในการวัด heart rate วัดออกซิเจนในเลือดแบบ auto อะไรเงี้ยเขาก็สามารถทำได้ ทำได้แม้กระทั่งว่าทั้งหมดที่ผมเล่ามาอย่างเงี้ยครับ วัด heart rate วัดความเครียดนู่นนั่นนี่เนี่ย มีฟีเจอร์ที่แบบว่ากดจึ๊กเดียววัด สี่ อย่างพร้อมกันเลย เขาก็มีให้เช่นเดียวกันนะครับ นี่คือทั้งหมดของการใช้งานนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็ลองคอมเมนต์มาเนาะ รายละเอียดเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณ Amazfit Thailand อีกครั้งหนึ่งที่ส่งรุ่นนี้มาให้เราได้ลองเล่นนะครับ ส่งรุ่นนี้มาให้ใช้ก่อนที่เขาจะเปิดตัวในประเทศไทยด้วยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ